ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูนิปอนนะครับเสพติดโลกลูกหนังทั้งในและนอกประเทศนะครับก็วันนี้เข้าอยู่กับในช่วง Barca Zone นะครับก็จะมีข่าวเกี่ยวกับบาร์เซโลนาเรื่องต่างๆนะครับมานำเสนอให้กับแฟนบอลบาร์เซโลนาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะเป็นเรื่องของ บาร์เซโลนานะครับสนใจในตัวของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับศูนย์หน้าทีมชาติโปแลนด์วัย 33 ปีนะครับ ซึ่งโดยได้รับข้อมูลนะครับมาจาก ทางด้าน tier หนึ่งนะครับมาเตโอโมเรโตนะครับซึ่งบอกว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยมองเห็นความเป็นไปได้นะครับในการลงเล่นให้กับบาร์เซโลนานะครับกองหน้าชาวโปแลนด์อาจออกจากบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากทั้งสองฝ่ายนะครับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกกับเลวานดอฟสกี้เนี่ย พบว่าเป็นเรื่องที่ยากนะครับที่จะบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญากันออกไปนะครับ ซึ่งสัญญาปัจจุบันของทางด้านโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับจะหมด ในปี 2023 นะครับซึ่งถ้าจะซื้อเขาในตอนนี้เนี่ยก็จะมี ราคาประมาณ 50 ล้านยูโรนะครับในซัมเมอร์นี้ ซึ่งนอกจากบาร์เซโลนานะครับก็จะมีทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เข้าร่วมการแข่งขันแย่งชิง ดาวเตะวัย 33 ปีรายนี้ด้วยนะครับซึ่งทางด้าน Twitter ของทางด้านมาเตโอโมเรโตนะครับก็เขียนบอกไว้ว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนี่ยมีการติดต่อกันโดยตรงนะครับระหว่างปินี่ซาฮาวีนะครับเอเย่นของทางด้านโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กับโจลาโปต้านะครับประธานสโมสรบาร์เซโลนานะครับทั้งสองเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมขณะนี้เนี่ยยังไม่มีข้อตกลงหรือข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับให้กับบาเยิร์น ซึ่งบาเยิร์นนะครับก็มีความต้องการที่ต่อสัญญากับทางด้านโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับแต่ทางด้านบาร์เซโลนาก็ ใช้คำว่ามองนะครับแอบมองในดีลนี้อยู่นะครับซอมเบิงยูเดอร์นะครับถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับข่าวแต่ถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับ สำหรับดีลโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยผมเป็นซึ่งในมุมของผมที่เป็นแฟนบอลบาร์เซโลนานะครับ ซึ่ง ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มากๆนะครับคลั่งไคล้เลยแหละ คือถ้าให้ผมจัด 11 ตัวผู้เล่นที่ผมชอบดูที่สุดตลอดกาลผมจะจัดโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เป็นกองหน้าตัวเป้าแน่ๆนะครับอยู่ใน squad ที่ผมเลือกแน่ๆนะครับคือผมว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดในยุคนี้เลยนะ คือครบเครื่องอะแต่ถ้าถามส่วนตัวผมเนี่ย คือ เราต้องมาดูก่อนว่า คือที่เลวานดอฟสกี้เนี่ยต่อสัญญากับทางด้าน บาเยิร์นมิวนิกไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเราลองมองดีๆนะครับ มันเป็นเพราะค่าเหนื่อยใช่ไหมครับค่าเหนื่อยไม่ลงตัวซึ่งโอ้โห แล้วขนาดบาเยิร์นยังเจรจาค่าเหนื่อยกับเลวาไม่ได้แล้วมองมาที่บาร์ซ่าครับโอ้โหซึ่งบาร์เซโลนาก็อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับประสบปัญหาเกี่ยวกับการเงินอะไรต่างๆเพดานค่าเหนื่อยนะครับซึ่งแต่มันก็ยังมีความเป็นไปได้แหละครับซึ่ง เราก็ไม่รู้นะว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าถามส่วนตัวผมอยากได้ไหมนะผมมองว่า มันโอเคนะถ้าเราพลาดในดีลของเอลิงเบลฮาแลนด์นะครับ ซึ่งผมมองว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งเราตอนนี้ก็คือควรมองไปที่ฮาแลนด์ก่อนนะครับ คือไม่ใช่เลวานดอฟสกี้ไม่เก่งนะครับคือเขาเก่งมากๆเป็นกองหน้าที่เก่งสุดในโลกคนหนึ่งเลยตอนนี้นะครับถึงแม้อายุจะ33แล้วแต่ผมมองว่าถ้าเราต้องการที่จะซื้อเนี่ยผมมองว่าเราควรมองอนาคตเป็นหลักก่อนนะครับโปรเจกต์ฟุตบอลของบาร์เซโลนาตอนนี้ควรมองไปที่อนาคตนะครับ ก็คือเอลิงเบลฮาแลนด์นะครับแต่ถ้าไม่ได้เอลิงเบลฮาแลนด์จริงๆเนี่ยผมมองว่า โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวนะครับ ผมมองว่า ถึงแม้อายุเขาจะ33 34แล้วแต่ว่าเล่นได้อยู่ประมาณ 3-4 ปีอะสบายๆอะสำหรับเลวานนะครับซึ่งถ้าใครติดตามเขาตลอดก็จะเห็นว่าโอ้โหเลวานดอฟสกี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดูแลร่างกายดีมากนะครับโอ้โหซิกแพคนี่ใครเห็นกล้ามเป็นมัดๆนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าบาร์ซ่าเนี่ย ไม่ได้ ตัวเลือกแรกนะครับอย่างทางด้าน เอลิงเบลฮาแลนด์เนี่ย เลวานดอฟสกี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะแต่ผมก็มองว่าไม่ใช่นักเตะที่ บาร์ซ่าควรไปทุ่มหรือไปจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าควรจะมองไปที่อนาคตได้แล้วนะครับแต่ถ้าได้มาก็ไม่เลวนะครับถ้าได้ค่าเหนื่อยที่โอเคแล้วก็ค่าฉีกสัญญาที่โอเคผมมองว่าเป็นเรื่องที่โอเคครับสำหรับเลวานดอฟสกี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบ Barca Zone ในวันนี้นะครับในเรื่องของทางด้าน โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับแฟนบอลบาร์เซโลนาทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ